นิทานเรื่อง หญิงใจบาปกับชายผู้มีบุญ นานมาแล้ว มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีชื่อนายเรือง ส่วนภรรยาชื่อพิไล ทั้งสองนั้นได้แต่งงานอยู่กินกันมาได้หลายปี ฝ่ายชายทำงานรับจ้างตัดฟืนขาย ส่วนฝ่ายภรรยาไปขายผักขายผลไม้ที่ตลาดบ้าง อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นายเรืองกำลังทำงานตัดฟืนอยู่นั้น ก็มีขอนไม้ขนาดใหญ่ ล้มลงมาทับร่างของนายเรือง ทำให้ขาทั้งสองข้างของนายเรืองนั้น ใช้การไม่ได้ อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นายเรืองผู้เป็นสามีต้องหยุดทำงาน และโชคร้ายไปกว่านั้น ขาทั้งสองข้างของนายเรืองเกิดใช้งานไม่ได้ และเป็นอัมพาต นายเรืองต้องนั่งรถเข็น ส่วนนางพิไลนั้นจะต้องมาดูแลนายเรือง ทำให้รายได้ลดน้อยถอยลง เพราะลำพังเงินที่นางพิไลไปขายผักก็ไม่เพียงพอ บางวันก็ไม่ได้ออกไปขายในตลาด เนื่องจากต้องดูแลนายเรืองผู้เป็นสามี แม่พิไลเอ้ย ข้าขอโทษนะ ที่ข้าต้องมาเป็นภาระของเจ้า ผู้เป็นสามีพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ที่มองดูภรรยาทำงานอยู่คนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อย และตนนั้นก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ทั้งที่หัวใจของตนอยากจะช่วยภรรยา ช่างมันเถอะพี่ พี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ใช่หรอ ถือว่าเป็นเวรกรรมของฉันก็แล้วกัน พี่ไลพูดแบบไม่ได้คิด อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่พี่ไลได้เข็นรถเข็นที่มีนายเรืองผู้เป็นสามีนั่งอยู่ ออกไปขายผลไม้ เพราะถ้าหากไม่เอานายเรืองออกไปขายด้วย เธอก็จะขายผักผลไม้ไม่ค่อยได้ เธอได้ห้อยผลไม้ไว้กับรถเข็น พร้อมกับเข็นรถเข็นไปด้วย นางพิไลเข็นรถเข็นไปตามหมู่บ้าน ผักจ้า ผัก ผักจ้า ผลไม้ก็มีนะจ๊ะ เมื่อทำแบบนี้ทำให้นางพิไลนั้น ขายผักและผลไม้ได้ดี โห ขายหมดเกลี้ยงเลยวันนี้ นางพิไลดีใจมาก และในทุกๆวัน นางพิไลก็จะเข็นนายเรืองผู้เป็นสามีไปด้วยทุกครั้ง และในวันนี้ก็เช่นกัน นางพิไลเข็นรถเข็นมาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ซึ่งมีชายแปลกหน้า หน้าตาคมเข้ม อายุไล่เลี่ยกับเธอ ได้กวักมือเรียก เธอจึงรีบหยุดรถเข็น ซึ่งมีนายเรืองผู้เป็นสามี นั่งอยู่บนรถเข็นนั้น และเธอก็ได้หยุดจอดรถเข็นเอาไว้ตรงนั้น ก่อนที่จะไปพูดคุยกับชายผู้นั้น เอาส้มหนึ่งถุงจ้ะคนสวย ส่งในบ้านนะ ชายแปลกหน้าพูดสีหน้าเย้ายวน เล่นหูเล่นตา ทำให้พี่ไลก็ส่งสีหน้าแววตาแพรวๆ เล่นหูเล่นตา ตอบกลับไปเขาด้วย พี่ไลเธอบอกนายเรืองว่าจะไปส่งส้มให้กับลูกค้าข้างใน เมื่อเธอเดินเข้ามาในบ้าน ชายคนนั้นไม่รีรอ รีบรุดมาสัมผัสเรือนกายของพี่ไลในทันที พี่ไลไม่ขัดขืนเลยสักนิด และเมื่อตาทั้งสองข้าง เหลือบไปเห็นถุงเงินขนาดใหญ่ ที่ผู้ชายคนนั้นเอามาหลอกล่อเธอ ยิ่งทำให้พี่ไลไม่ขัดขืนอะไรเลย และทั้งสองได้มีสัมพันธ์เกินเลย โดยทิ้งให้นายเรือง ผู้เป็นสามีพิการรออยู่ที่หน้าบ้านเพียงลำพัง และเมื่อชายแปลกหน้าได้ลิ้มลองของใหม่ จึงได้ยื่นถุงเงินให้กับพี่ไลพร้อมยังได้พูดเป่าหูพี่ไลว่า แม่พี่ไลแม่ก็สวยนะแม่ จะมาเสียเวลา ดูแลผัวพิการอยู่ใย เป็นข้านะ หาผัวใหม่ดีกว่า ผัวพิการทำอะไรก็ไม่ได้ เมื่อพี่ไลได้ยินดังนั้น ก็หยิบเงิน และถุงผ้า เดินออกมาจากในบ้าน ชายแปลกหน้ายิ้มเยาะอย่างสะใจ เมื่อพี่ไลเดินมาถึงนายเรืองผู้เป็นสามี ด้วยความที่นายเรืองนั้น นั่งรอพี่ไลอยู่นาน นายเรืองจึงได้ถามขึ้นว่า ทำไม แม่พี่ไลเข้าไปนานจัง นางพี่ไลที่ถูกชายแปลกหน้าเป่าหูมา จึงได้ใช้น้ำเสียงตะคอกกลับไปในทันทีว่า ฉันจะไปนานมันก็เรื่องของฉัน พี่มายุ่งกับฉันทำไม คนพิการอย่างพี่อยู่ด้วยก็เสียเวลาเปล่า แถมยังเป็นภาระของฉันอีก ทำอะไรก็ไม่ได้ นายเรืองได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก น้ำตาไหลพรากออกมาแบบไม่รู้ตัว มิหนำซ้ำ พิไล ยังเข็นรถเข็นของนายเรืองไปทิ้งไว้ข้างทาง พี่อยู่ที่นี่แล้วกัน ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันไปละ พูดจบ พิไลก็ทิ้งนายเรือง ผู้เป็นสามีที่กำลังพิการ ไว้ข้างทาง เธอเดินหายไปพร้อมกับเงินปึกใหญ่ในถุงผ้านั้น ที่ได้มาจากการขายเรือนร่างให้กับชายแปลกหน้า นายเรืองนั่งอยู่ในรถเข็นที่จอดอยู่ข้างทางเป็นเวลาหลายชั่วโมง จนพบค่ำ จู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งผ่านมา แต่รถยนต์คันนั้น วิ่งผ่านไป แต่ก็ได้เลี้ยวกลับมา จึงมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ร้องถามด้วยความห่วงใยว่า โถ พ่อคุณ ทำไมถึงมาอยู่ในสภาพนี้นะ แม่วาดจันลูกสาวคนเดียวของเจ้าสัว ที่เป็นเจ้าของตลาดแห่งนี้ แม่วาดจันเธอเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เธอไม่รีรอ รีบให้คนรถยกร่างของนายเรือง พร้อมกับรถเข็นนั่น ขึ้นรถไปด้วย แม่วาดจันพานายเรืองมาที่บ้านของเขา และเล่าเรื่องราวให้เจ้าสัวบุญชัยฟังทั้งหมด เจ้าสัวบุญชัย ผู้เป็นพ่อเห็นด้วยอย่างยิ่งที่ลูกสาวเป็นคนจิตใจดี แม่วาดจันที่พอจะมีความรู้ทางด้านนี้อยู่บ้าง เธอได้ดูแลนายเรือง และพาทำกายภาพบำบัดทุกวัน และหลังจากนั้น2 ปีผ่านไป นายเรืองหายจากการเป็นอัมพาตและสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง ส่วนนางพิไลนั้น หลังจากที่ทิ้งนายเรืองไป ด้วยความที่รักสบายและได้ใจ เธอก็ได้ขายเรือนร่างของตัวเองให้กับชายแปลกหน้าไปเรื่อย จนตัวเองนั้นติดโรคร้ายโดยไม่รู้ตัว อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าสัวบุญชัย ได้เรียกนายเรืองมาพูดคุยพ่อเรือง พ่อคิดยังไงกับแม่วาดจันลูกสาวของข้านายเรืองที่เป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่แล้ว จึงได้ตอบไปว่า แม่วาดจันเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีและงดงาม ควรคู่ที่จะมีผู้ชายที่ฐานะดี มาดูแลครับท่านเจ้าสัว นายเรืองตอบขัดใจตัวเอง เพราะเขาเองไม่กล้าบังอาจเอื้อมไปชอบแม่วาดจันได้ ทั้งที่ในหัวใจของเขานั้น รักแม่วาดจันไปหมดแล้ว ท่านเจ้าสัวรู้ทันจึงพูดขึ้นมา ถ้าข้าขอให้เจ้ามาดูแลแม่วาดจัน มาดูแลกิจการกงสีของข้า เจ้าจะว่ายังไงล่ะ นายเรืองเมื่อได้ยินดังนั้น ก็ทำให้น้ำตาไหลพรากออกมาด้วยความดีใจ ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะมีบุญมากขนาดนี้ นายเรืองรีบก้มกราบแทบเท้าของท่านเจ้าสัว ก่อนจะรับคำด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ และเมื่อทุกอย่างลงเอยกันด้วยดี ท่านเจ้าสัวจึงได้จัดแต่งงานให้กับนายเรืองและแม่วาดจันทร์ และได้ยกกิจการทั้งหมด ให้ทั้งสองได้ดูแลและสร้างฐานะไปพร้อมกัน หลังจากแต่งงาน ทั้งสองก็ได้ครองรักกัน และอยู่กินกันอย่างมีความสุข ทางด้านนายเรืองที่เป็นคนขยันขันแข็งรักลูกรักเมีย และยังได้ช่วยเจ้าสัวดูแลกิจการมิหนำซ้ำยังได้ขยายกิจการออกไปยังต่างประเทศ ทำให้เจ้าสัวบุญชัยภูมิใจเป็นอย่างมากและไม่ผิดหวัง ที่ยกลูกสาวเพียงคนเดียวให้กับนายเรือง อยู่มาวันหนึ่ง นายเรืองที่ตอนนี้นั้นเป็นคุณเรืองเจ้าสัวคนใหม่เจ้าของตลาดแห่งนี้ ได้มาตรวจสอบความเรียบร้อยและได้มาเก็บค่าเช่าในตลาด พร้อมกับภรรยา ก็บังเอิญไปเจอกับนางพิไลเข้า ที่ตอนนี้นางพิไลหมดสภาพมานั่งขอทานอยู่ข้างถนน นายเรืองหยุดลงตรงหน้าเพื่อดูให้แน่ใจว่า นี่คือพิไลภรรยาเก่าของเขาจริงๆใช่ไหม พิไลไม่เหลือเค้าโครงหญิงงามเหมือนอย่างเดิม นางนั้นมีตุ่มหนองพองผุดขึ้นมาตามเนื้อตามตัว ผิวพรรณหมองคล้ำ แลดูซูบผอมไปจากเดิมมาก แม่พิไล ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้แม่ไปทำอะไรมา นายเรืองหรือคุณเรืองในตอนนี้อดถามไม่ได้ กับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า พี่เรืองพี่เรืองจริงๆด้วยฉันดีใจจังเลย พี่ไร รีบคว้าแขวนของนายเรืองเอามาไว้ เมื่อเห็นว่านายเรืองสามีเก่าของตนนั้นกลับมาเดินได้อีกครั้ง แต่นายเรืองกลับปัดมือนั้นออก เขายังจำวันนั้นได้ดี วันที่พี่ไลทิ้งเขาไว้ข้างถนน มันคงเป็นกรรมจากการกระทำของพี่ไลและคงเป็นบุญของนายเรืองสินะ ที่ถูกทอดทิ้งในวันนั้น และทำให้นายเรืองได้มาพบรักและพบชีวิตใหม่ในวันนี้ ทันใดนั้นเอง เสียงของแม่วาดจันก็ดังมาจากข้างหลัง อ้าว พี่เรือง อยู่นี่นี่เอง ฉันตามหาอยู่นาน ชายหนุ่ม หันไปสบตา แม่วาดจันผู้เป็นภรรยา และจูงแขนภรรยา หันหลังเดินจากพี่ไลไปโดยไม่ใยดี ไม่มีอะไรหรอกจ้า พี่ให้เงินขนขอทานอยู่นะ เราไปกันเถอะ ทั้งสอง เดินควงคู่กันไป พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข ปล่อยให้พี่ไลนั่งเป็นขอทานอยู่ตรงนั้น จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ หากว่าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ